สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนครับ
ท่านนายกคะได้รับรายงานเกี่ยวกับเรื่องที่เว็บไซต์ของต่างประเทศเขาขึ้นอันดับอาหารไทยอย่างเช่นไตปลาไหมคะว่าเป็นอาหารยอดแย่จริงๆแล้วมันคือความอร่อยของเรา
ไม่ทราบเลยครับ อันนี้มันก็แล้วแต่ลิ้นใครลิ้นมันนะครับ ผมว่านะครับ มันก็เขาก็มีสิทธิ์ที่จะเขียนอะไรได้นะครับ เพราะว่า ก็ให้ความเป็นธรรมว่าจริงๆ แล้วก็มีอาหารไทยหลาย ๆ ชนิดที่ติดอันดับท็อป 10 ของโลกเหมือนกันนะครับ เพียงแต่ว่าผมเชื่อว่าแกงไตปลาอาจจะเป็นรสชาติเผ็ดนะครับ แล้วก็มีความเข้มข้น แต่ในส่วนตัวผมเองผมชอบมากนะครับ
ดังนั้นเนี่ยอยากให้ทุกคนเนี่ยเปิดใจกับอาหารไทยมากขึ้นกว่านี้ไหมคะ
ก็ไม่ได้ อ๋อผมว่าจริงๆแล้วอาหารไทยหลายๆอย่างไม่ว่าจะเป็นมัสมั่นไก่ไม่เป็นขนมครกไม่ว่าจะเป็นต้มยำกุ้งไม่เป็นผัดไทย ผมว่าอะไรหลายๆอย่างกะเพราเอยอะไรเอยก็เป็นที่ชื่นชอบของเขานะครับ เราก็ต้องยอมรับได้เหมือนกันว่าการวิพากษ์วิจารณ์ก็เป็นสิทธิเสรีภาพของเขาเหมือนกันนะครับ แล้วก็รสชาติก็อาจจะแรงเกินไปสำหรับที่เขาไม่ค่อยคุ้นชินนะครับ เพราะแกงไตปลานี่จะทำแบบไม่เผ็ดนี่มันก็ไม่ใช่แกงไตปลา นะครับ มันก็ต่างกันนะครับ แต่ว่าผมเชื่อว่า รัฐบาลนี้แล้วก็ คณะกรรมการที่ส่งเสริมเกี่ยวกับซอฟต์พาวเวอร์มีการส่งเสริมเรื่องอาหารอย่างต่อเนื่องอยู่แล้วนะครับบางนี้เราก็ต้องยอมรับว่าบางอย่างก็ไม่ถูกปากเขานะครับ
ท่านนายกคะได้ติดตามความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่ไต้หวันไหมคะแล้วก็ให้กระทรวงต่างประเทศดูแลคนไทยยังไง
สั่งเรียบร้อยสั่งการเรียบร้อยครับนะครับโซฟาก็ยังคิดว่ายังไม่มีใครที่ประสบปัญหาอะไร ถ้ามีสถานทูตก็พร้อมที่ให้ความช่วยเหลือ
เมื่อวานที่ท่านนายกได้ขึ้นชี้แจงมีช่วงท้ายของการชี้แจงช่วงหนึ่งค่ะที่นายกยืนยันและก็ย้ำเรื่องของเป็น นายกตัวจริงรัฐบาลตัวจริงเสียงจริงเพื่อประชาชนนะคะ
ครับ ก็ยืนยันนะครับ เพราะว่าเขาก็มีการพูดว่ามีการตั้งคำถามมาว่าเป็นตัวจริงเสียงจริงหรือเปล่า ผมว่ายืนอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็พูดจริงเสียงจริง แล้วผมยืนยันว่าก็ทำจริง แล้วก็ผมเชื่อว่าถ้าเกิดดูอย่างเป็นธรรมจริง ๆ แล้วเนี่ยนะครับเอาแต่เรื่อง ที่เราได้ทำมาเนี่ยนะครับ ผมเชื่อว่าถ้าเกิดเราดูกันอย่างจริง ๆ แล้วเนี่ยเราก็ทำเพื่อประชาชน นะครับ ก็ไม่อยากจะให้ ไปพูดอะไรกันมากมายนะครับ
หลายอย่างที่มีการอภิปรายเมื่อวานส่วนใหญ่จะเน้นโจมตีเรื่องของนายกไหมคะ
ก็ผมก็ชี้แจงไปแล้วหลายหนเหมือนกัน นะครับ เพราะว่ามีหลาย ๆ เรื่องที่เราต้องชี้แจง ไม่ว่าเป็นเรื่องของเศรษฐกิจ ไม่เป็นเรื่องของดึงดูดนักลงทุนลงมานะครับ มันเป็นเรื่องของ FTA นะครับ แล้วก็เรื่องที่เราต้องไปบอกเขาว่าจริงๆแล้วประเทศเราเปิดแล้วนะครับ อันนี้ก็มีความมั่นใจแล้วก็สบายใจนะครับ ว่าอย่างที่ผมบอกอะ ว่าการจะลงทุนอะไรทั้งหลายแหล่เนี่ยที่มันจะลงทุนเป็นแสนๆล้านเนี่ย มันก็คุณตัดสินใจซื้อบ้าน3 ล้าน5 ล้านคุณตัดสินใจอยู่ตั้งหลายเดือนเลยใช่ไหมคนเราใช่ไหมครับก็ใจเขาใจเราเงินเขาเงินเราเหมือนกันเวลาพิจารณาต้องพิจารณาให้รอบคอบ บางประเทศเองเนี่ยบางธุรกิจเป็นธุรกิจใหม่ๆ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยก็ต้องอาศัย การรวบรวมข้อมูลที่ค่อนข้างจะเยอะแต่ผมมั่นใจครับภายใน2 ปีข้างหน้านี่ สึนามิแห่งการลงทุนจะมาที่ประเทศไทยครับ
อีกประโยคนึงที่นายกมีการตอบโต้ในสภาค่ะก็คือวันหนึ่งเป็นค้านอีกวันหนึ่งก็ขอร่วมรัฐบาล มีพรรคฝ่ายค้านได้มาพูดคุยกับท่านนายกบ้างไหมคะเรื่องที่จะขอเข้าร่วมรัฐบาลค่ะ
ผมเชื่อว่ามีการมีบ้างแต่คงไม่พูดกับผมหรอกนะครับเพราะผมก็พูดโดยตลอดเวลาอย่างที่ท่านเสริมถามผมมาตลอดเวลา ในส่วนตัวผมอ่ะ314มันก็แน่นแล้วอ่ะนะครับแล้วเราเองเราก็ทำงานกันได้ดีนะครับ แต่ชวนจะไปคุยกับใครอะไรงั้นก็เป็นเรื่องของเขาไปแต่ว่ามันมีแน่นอนนะครับ
ถ้ามีพูดคุยจริงจะรับเพิ่มไหมคะ
ผมคิดว่าไม่ครับวันนี้ก็ถึงบอกนะครับ314มันก็ชัดเจนอยู่แล้วนะครับ
ท่านนายกได้ดูคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญเรื่องไผ่สมิธหรือยัง
ยังครับยังไม่ดูเลยครับนะครับเดี๋ยววันนี้จะเจอทางพรรคพลังประชารัฐบ้างก็คงมีวันนี้ก็อยู่กันค่ำหน่อยอ่ะก็คงมีโอกาสได้เจอหลายๆท่านนะครับ ผมก็ย้ายทำเนียบมาที่นี่ก็มานัดประชุมนัดทำงานที่นี่ก็มีหลายๆหน่วยงานจะเข้ามาพูดคุยกัน
มีสอทมาด้วยใช่ไหมคะ เห็นว่ามีสอทมาด้วยไหมคะ
ไม่มีครับไม่มีครับวันนี้ไม่มีครับมีอาจจะมีรักษาการมาครับ
ค่ะ
ไม่แน่ใจท่านอาจจะชวนมาด้วยผมไม่แน่ใจครับ
ย้อนไปเรื่องคุณไผ่ลิกนิดนึงว่าถ้าพลังประชารัฐเสนอขอเพิ่มโควต้าไอ้ขอโควต้าเดิมที่มีโดย
เขาไม่ต้องขอครับเป็นโควต้าเขาอยู่แล้ว
ใช่สามารถเสนอได้ทันทีใช่ไหมคะ
นะครับเป็นของเขาอยู่แล้ว เป็นของเขาอยู่แล้วครับถ้าเกิดรายชื่อและการตรวจสอบแล้วก็ถูกต้องตามรัฐธรรมนูญถูกต้องตามกฎหมายเป็นโควต้าของพรรคพลังประชารัฐชัดเจนครับ
ก็คือเฉพาะพลัง
ไม่มีครับไม่มีได้อะไรเป็นสิทธิ์ของเขาครับเราอยู่ด้วยกันเราต้องเคารพกันก็เมื่อไหร่เขาพร้อมเมื่อไหร่เขาคิดว่าเขาเหมาะจะต้องมีบุคคลที่เหมาะสมเสนอมาเรายินดีอยู่แล้วครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ